อัฏฐังคิกมัคคปฏิบัติ ต้องอาศัยที่ตั้งคือศีล ภิกษุทั้งหลาย การงานใดๆ ที่ต้องกระทำด้วยกำลัง การงานเหล่านั้นทั้งหมด ต้องกระทำด้วยกำลัง กระทำได้เมื่ออาศัยซึ่งแผ่นดิน ยืนอยู่บนแผ่นดิน ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีล ย่อมเจริญกระทำให้มากได้ ซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรคฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย อย่างไรเล่าเรียกว่า ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีล ย่อมเจริญกระทำให้มากได้ ซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรค ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อการสลัดคืน ซึ่งอุปาทานขันธ์ เจริญสัมมาสังกัปปะ เจริญสัมมาวาจา เจริญสัมมากัมมันตะ เจริญสัมมาอาชีวะ เจริญสัมมาวายามะ เจริญสัมมาสติ เจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อการสลัดคืน ซึ่งอุปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่า ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีล ย่อมเจริญกระทำให้มากได้ ซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรค